สวัสดีครับ พบกับช่องต้นไม้na Baan นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะเอาต้นออมชมพูต้นเล็กเนี่ยเป็นไงสวยไหมน่ารักด้วยฟุ้งฟิ้งมากเลยสีชมพู ได้มาราคาต้นละ สิบห้า บาท ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะนำต้นออมชมพูต้นนี้นะครับ ที่ผมซื้อมา สิบห้า บาทเนี่ย รากก็ทะลุแล้ว รากเดินดีมากเลย ซื้อมาจากร้านต้นไม้นะครับ แถวตลาดเทเวศนะ วันนี้เดี๋ยวผมก็จะเอามาเปลี่ยนกระถางให้น้องนะครับ ให้อัพขนาดขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วกัน แต่ไม่ใหญ่มาก โอเคครับ ไปดูกันเลยครับ อันนี้ก็วัสดุปลูกของจากทางร้านนะครับ ทางร้านก็จะใช้ขุยมะพร้าวครับ น่าจะขุยมะพร้าวล้วน เดี๋ยวผมขอแทงตูดที่กระถางนะครับ เดี๋ยวผมจะดึงออกมานะครับ อย่างเบาๆหน่อย เพราะว่ามีรากเนี่ยทะลุออกมาจากทางกระถางแล้วแสดงว่ารากเดินดีมาก นี่เป็นไง โอ้ รากแน่นเหมือนกันนะครับ ใช่ครับ แล้วก็วัสดุปลูกที่ร้านต้นไม้ฮิตๆก็จะมีขุยมะพร้าวกับกาบมะพร้าวสับที่เราเห็น ส่วนต้นนี้ออมชมพูที่ผมจะมาเปลี่ยนกระถางนั้นก็ขุยมะพร้าวล้วนเลยครับครับ ขุยมะพร้าวล้วนจากร้านต้นไม้ก็ประหยัดต้นทุนนะครับ ร้านก็จะอัดปุ๋ยละลายช้ามาเลย ส่วนกระถางที่ผมนำมาปลูกก็จะประมาณสักสี่นิ้วนะครับ ประมาณสี่นิ้วได้ แล้วก็ผมจะลองด้วยกาบมะพร้าวสับ แล้วก็ดินที่ผมผสมไว้แล้วนะครับ เหมือนกับทุกคลิปนะครับ จะมีพวกขุยมะพร้าวเพอร์ไลท์มูลไส้เดือนดินประมาณนี้นะครับ ผสมคลุกเคล้ากัน แล้วก็ลองก้นไปด้วยสตาร์เกิลจีนะครับ เพื่อให้ไม่ให้มีแมลงมารบกวนในดินนะครับ หลังจากนั้นก็ผมก็จะเติมดินสักหน่อยนะครับ ดินปิดหน้าที่โรยสตาร์เกิลจีนะครับ แล้วก็ผมก็จะนำน้องออมชมพูนะครับ ต้นเล็กน่ารักน่ารักฟุ้งฟิ้งเนี่ยนะครับ นำมาวางไว้ตรงกลาง ต้นนี้สังเกตว่าเอ่อน้องจะเอียงไปทางหนึ่ง ผมตั้งเอาไว้แล้วก็คือน่าจะเอียงหาแดดนะครับ เอียงไปด้านหนึ่ง เดี๋ยวผมจะมาแก้ปัญหาตอนหลังครับว่าผมจะทำยังไงไม่ให้มันเอียงนะ ตอนนี้ผมก็ใช้ดินนะครับที่ผสมครับ ค่อยๆกบขอบขอบกระถางให้เต็มนะครับ เว้นไว้หนึ่งกระถางจากขอบนะครับ เพื่อกันการกระเด็น กดดินให้แน่นไม่ต้องแน่นมากก็ได้ครับ ดินให้แน่นพอประมาณครับ แต่ดินที่ผมผสมนี่ร่วนซุยดีมากเลย ชอบมากเลย ผมก็ใช้กับไม้ประดับนะครับ ดินสูตรนี้ จากนั้นผมก็จะโรยปุ๋ยละลายช้านะครับ ออสโมโคสสูตร สิบหก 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 นะครับ ผมจะหยิบไปประมาณสักหนึ่งหยิบมือนะครับ หนึ่งหยิบมือ อ่า ค่อยๆโรยไปที่รอบๆกระถาง ครับ จากนั้นก็ผมก็จะใช้กาบมะพร้าวสับนะครับ อันนี้เพื่อปิดหน้าดินนะครับ เวลาผมใช้สายยางรถอะไรเนี่ย เออจะได้ไม่เกิดการที่จะดินเนี่ยกระเซ็นหรือว่ากระชอกออกมาจากนอกกระถางนะครับ ทำให้เลอะนะครับ อันนี้ก็ใช้กาบมะพร้าวสับปิดเอาไว้ แล้วก็ช่วยรักษาหน้าดินให้ชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาด้วยนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เรียบร้อย แต่สังเกตนั้น ใบก็เอ็นไปทางใดทางหนึ่ง เพราะว่าน้องเขาเอียงหาแสงนะครับ เดี๋ยวผมจะนำลวดที่มัดกับกิ่งไม้เนี่ยเป็นลวดต้นไม้นะครับ นำมานำมามัดกิ่งไว้นะครับ เพื่อจะได้ให้ให้น้องเนี่ย ตั้งตรง ก็ดูทิศดูทางนะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆถ้าไม่มีกรณีนี้นะครับ เป็นไม้ที่ตั้งตรงปกติก็อ่านั้นก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้คือกรณีที่ผม มันเอนไปหาแดดทางหนึ่งนะครับ ก็ดูไม่สวย แต่ที่จริงไม่ต้องมัดก็ได้นะครับ แต่ผมก็มัดเพื่อความสวยงามนะครับ นิดหน่อยก็ยังดีอ่าทำให้มันสวยงามนิดนึงครับ เย้ เสร็จแล้วครับ ตอนนี้น้องออมชมพูของเราฟรุ้งฟริ้งเลยนะครับ อ่า ดูดีขึ้นมาเลย อัพกระถางไซส์ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ อันนี้ก็เราก็สามารถที่จะไปรดน้ำน้องได้เลยนะครับ ดินที่ใส่ลงไปก็ ร่วนซุยนะครับ พอรดน้ำแล้วก็น้ำเนี่ยไหลออกจากกระถางทันทีนะครับ ทำให้ไม่มีปัญหาพวกรากเน่านะครับ และไม้ชนิดนี้ผมก็จะไม่ลองถาดลองกระถางไว้นะครับ อ่า น้องเปียกน้ำแล้วใช่ไหมนะครับ ผมก็ไปรดน้ำนะครับ เมื่อกี้หยิบไปรดน้ำมาให้ชุ่มเลยทั้งใบแล้วก็ทั้งตัวดินนะครับ ราดลงไปเลยครับ น้ำก็ไหลออกจากกระถางอย่างง่ายเลยนะครับ ไม่มีการขังของน้ำ ก็ขอให้น้องรอดนะครับ เพราะว่า ไม่รอดก็ตาย แต่ถ้าตายก็ซื้อใหม่ครับ เป็นคนที่ ไม่ยอมนะครับ ไม่เป็นไรครับ ไม้ราคาถูกๆ เราเลี้ยงลองหัดเลี้ยงหัดปลูกดูครับ ไม่เสียดายครับ เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ ถ้าเป็นไม้ราคาแพงหน่อยก็ <laughs> ถ้าตายมาก็เสียดายครับ ครับจากนั้นผมก็จะนำมาวางที่เดิมของน้องครับเนี่ยผมวางไว้ตรงนี้นะครับแล้วแดดมันก็คือเข้าแสงแดดมันจะเข้าด้านเดียวนะครับสาเหตุที่น้องเขาก็ เอนไปทางด้านเดียวเพราะว่าแสงแสงแดดคือกระทบด้านนั้นครับด้านนอกนะครับผมตั้งไว้ใกล้ๆกับหน้าบ้านนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยครับง่ายๆครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์ด้วยนะครับสำหรับช่องต้นไม้na Baan สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ